สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวแอปเล่นเกมหาเงินเข้าทูบินนี้นะครับทุกคนสําหรับเกมนะครับมันเป็นเกมปาหินนะครับเราก็ต้องใช้นะครับผมความสามารถนิดนึงนะครับเราต้องปาหินให้โดนแบบนี้นั่นเองนะครับ นี่นะครับผมปลาให้โดนลิงนะครับถ้าเราเล่นเสร็จจนผ่านด่านเราจะได้เป็นคะแนนเหรียญตรงนี้มานะครับสำหรับคะแนนเหรียญน,นะครับผมเราสามารถเอามาแลกเปลี่ยนถอนเข้าทูมูนิเลตได้ตรงหน้านี้นะครับกดการถอนเงินนะครับเขาก็บอกอยู่อย่างละเอียดสามารถเข้ามาดูศึกษากันได้นะครับ ประมาณ1 0 0 0 0คะแนนนะครับจะอยู่ที่ประมาณ10วอลนี่นะครับทุกคนแล้วก็จะมีภารกิจต่างๆเป็นภารกิจรายวันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมหรือว่าดูวิดีโอโฆษณาหรือว่าดาวน์โหลดแอปเราก็จะได้รับเป็นคะแนนมาหมดเลยนะครับใครที่สนใจนะครับผมอยากทําแอปตัวนี้เดี๋ยวเราไปดาวน์โหลดกันก่อนนะ แล้วสําหรับวิธีการดาวน์โหลดนะครับทุกคนนี่นะครับกดเข้ามาที่าคำอธิบายนะครับจะเห็นลิงก์สีฟ้าตรงนี้นะครับผมคําว่าลิงก์ดาวน์โหลดสามารถดาวน์โหลดได้เลยตรงนี้นะครับหรือว่าจะเป็นตรงความคิดเห็นตรงปักหมุดตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผม2ลิงก์นี้เลยนะครับกดเข้าไปได้เลยนะทุกคน เสร็จแล้วนะครับผมเขาก็จะให้เรากดดาวน์โหลดด่วนตรงนี้ได้เลยนะครับมันจะพาเราเข้าไปที่ Google p l a y Store นะครับสามารถติดตั้งได้เลยนะครับผมแอปมีชื่อว่า Crazy Lock นั่นเองนะครับเป็นแอปถูกกฎหมายนะครับแล้วก็ไม่ใช่แอปอันตรายนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ผ่าน Google p l a y เลยนั่นเองนะพอเข้ามาแล้วนะครับทุกคนเขาก็จะให้เรานะครับผมเลือกเข้าสู่ระบบนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า Google นั่นเองนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับทุกคนหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแอปตัวนี้นะครับผมก็เป็นแอปมาใหม่ล่าสุดในตอนนี้นะครับผมก็จะมารีวิวให้กับทุกคนนั่นเองนะครับผมสําหรับใครที่สนใจนะครับมันเป็นแอปนะครับผมเล่นเกมเก็บสะสมคะแนนเหรียญนะครับแลกเปลี่ยนเป็นทูมอนี่ได้นะครับทุกคนสําหรับวิธีการเล่นเกมนะครับผม สามารถกดเริ่มเกมตรงนี้ได้นะครับมันจะเป็นเกมนะครับผมยิงประมาณนี้นะครับเราเล็งให้มันครบนะครับผมประมาณนี้นะเห็นไหมครับทุกคนสําหรับการเล่นเกมนะครับดูด่านต่อไปบ้างนะครับทุกคนอันนี้ก็มีสิ่งกีดขวางด้วยนะครับแล้วก็ยิงสิ่งกีดขวางไปก่อนนะครับแล้วเราก็มายิงลิงอีกรอบหนึ่งเห็นไหมครับทุกคนวิธีการเล่นเกมก็ประมาณนี้เลยนะครับเราก็จะได้นะครับผมเป็นคะแนนเหรียญมานั่นเองนะครับ เดี๋ยวถัดไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันแต่ละอย่างบ้างนะครับผมว่ามันมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันก่อนนะครับผมทุกคนนี่นะครับที่เป็นรูปคนยิ้มยิ้มตรงนี้นะครับผมสามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับสําหรับตรงนี้นะครับผมใครนะครับผมที่อยากเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับสามารถนะครับผมมาใส่เลข ID ได้นะครับทุกคนนี่นะครับผมสามารถนะครับผมใส่ไปตามนี้ได้เลยนะครับ4 215 2 2 9 9เสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะได้รับมาอยู่ที่30คะแนนนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็เป็นรางวัลนะครับที่ทางแอปเขามีให้นะครับทุกคนสําหรับตรงนี้นะครับผมไม่บังคับนะครับใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูเมนูอื่นๆกันบ้างนะครับทุกคนสําหรับนะครับผมอันข้างล่างนะครับรางวัลใหญ่นะครับผมที่เขาบอกนะครับผมลองกดเข้าไปดูนะครับอันนี้นะครับผมก็จะเป็นรางวัลคะแนนแบงค์นั่นเองนะครับผมเป็นคะแนนสีเขียวนะครับก็ถ้าเราเล่นผ่านระดับนะครับผมตามที่เขากําหนดไว้นะครับเห็นไหมครับ สะสมนะครับผมผ่าน5ระดับเราก็จะได้มาอยู่ที่50คะแนนนะครับหรือว่านะครับทุกคนก็ผ่านนะครับผม15ระดับเราก็จะได้อยู่อีก50คะแนนนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับผมผ่านระดับก็คือการเล่นเกมผ่านด่านตรงนี้นั่นเองนะครับสาหรับการเล่นเกมตรงนี้เราสามารถเล่นได้ทั้งวันเลยนั่นเองนะครับใช้เวลาว่างของเรานะครับทุกคนแบบเบื่อๆก็มาเล่นได้นะส่วนงานนะครับผมข้างล่างตรงนี้นะครับกดเข้าไปดูได้นะสําหรับงานนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็น พวกนะครับผมภารกิจต่างๆประจําวันนะครับตัวนี้ก็สามารถนะครับผมทําได้ทุกวันนะครับมันก็จะมีนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นการดูวิดีโอโฆษณานะครับผมหรือว่าผ่านระดับหรือว่าเล่นแอปของเขาเวลาออนไลน์ให้ครบ30นาทีก็ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็จะได้นะครับผมเป็นของขวัญรางวัลพิเศษพวกหอยพวกคินส่วนต่างๆพวกนี้ด้วยนะครับสามารถนะครับผมเข้ามารับชมดูได้เลยนะครับก็เราก็ลองมาศึกษาเล่นดูนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนั่นเองนะ ส่วนพวกนี้นะครับผมตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรากดเข้าไปดูได้นะครับมันจะเป็นงานตอบโต้นะครับสำหรับงานตอบโต้ตรงนี้นะครับเพียงแค่เรานะครับผมทําการเปิดทิ้งไว้นะครับทุกคนจะเห็นนะครับผมว่าหลอดตรงนี้นะครับถ้ามันครบเต็มเมื่อไหร่เราก็จะได้รับเป็นเหรียญคะแนนเสร็จนะครับผมจากการแท็ารกิจตรงนี้นะครับเห็นไหมครับว่าหลอดนะครับผมจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถ้าเราเปิดทิ้งไว้นะครับหรือว่าประมาณว่าเขาให้เราดูโฆษณานะครับผมประมาณนี้นั่นเองนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับทุกคนหลังจากนะครับผมที่เราทําภารกิจเสร็จนะครับเราก็จะได้รับเป็นเหรียญคะแนนมานั่นเองนะครับผมตรงนี้นะครับสามารถนะครับผมเข้ามาทําได้สําหรับใครที่สนใจนั่นเอง แล้วสําหรับตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นกล่องสมบัตินะครับสามารถเข้าไปดูได้นะครับสําหรับกล่องสมบัตินะครับผมเราก็สามารถนะครับรับเป็นคะแนนเหรียญตรงนี้ได้ด้วยนะครับผมเราก็ต้องเก็บสะสมนะครับผมพวกหอยพวกเพชรนะครับผมก็จากการที่ที่เรานะครับผมทาภารกิจงานตอบโต้ต่างๆตรงนี้เห็นไหมครับทุกคนว่ามันจะได้นะครับผมรับเป็นพวกหอยพวกเศษชิ้นส่วนตรงนี้มาเราก็เอามาทาภารกิจตรงส่วนนั้นได้นั่นเองนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะแนะนํานะครับทุกคนตรงนี้นะครับผมที่เป็นรูปมงกุฎกดเข้าไปเลยนะครับตรงนี้จะเป็นรางวัลเพิ่มเพื่อนฝ่ายบริการลูกค้าใน Facebook นะครับเราจะได้รางวัลนะครับผมตรงนี้นะครับผมเป็นรางวัลเพิ่มเพื่อนตอบแทนนะครับเราสามารถกดรับตรงนี้ได้นะครับแต่ว่าเราต้องเพิ่มเพื่อนนะครับผมแลวก็ส่งโค้ดตรงนี้ให้เขาก่อนนั่นเองนะครับก็เดี๋ยววิธีการทํานะครับเราคัดลอกสําเนาตรงนี้ไปนะครับผมแล้วก็เปิดที่ Facebook แบบนี้นั่นเองนะครับเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ไปเพิ่มเพื่อนเขานะครับ นี่นะครับทุกคนเป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็ใส่โค้ดของเรานะครับผมที่ก๊อปมาตรงนี้ให้กับเขานะครับนี่นะครับเขาก็จะทําการปลดล็อกให้กับเรา่นเองนะครับผมแบบนี้นะครับแล้วเราก็กดเข้าไปในแอปนะครับนี่นะครับเขาจะปลดล็อกนะครับผมเป็นรางวัลตรงนี้เราสามารถกดรับได้แบบนี้นั่นเองนะครับทุกคนง่ายๆนะครับผม แล้วสําหรับการถอนแลกเปลี่ยนนะครับผมก็มี2แบบนะครับจะมีคะแนนสีเขียวนะครับผมเป็นคะแนนแบงก์กับคะแนนสีเหลืองก็เป็นคะแนนเหรียญเองนะครับมันจะเข้าทูมนิวเลตโดยตรงเลยนะครับผมขั้นต่านะครับก็อยู่ที่ประมาณ10เท่านั้นเองนะครับผมก็สามารถแลกเปลี่ยนได้แล้วนะครับใครที่สนใจอยากทํานะครับผมก็รีบเข้ามาทํากันได้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นแอปมาใหม่นั่นเองนะเดี๋ยวมีข้อสงสัยอะไรสามารถสอบถามผมได้เลยใต้คลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะครับ